สวัสดีค่ะ อีสานตามฝันยายดาวเนาะจ้ะเนาะ ก็คือที่อั่นเว้ากันไว้ว่ายายดาวสิมาเว้าเรื่องอั่นถูกเลิกจ้างงานแบบกะทันหันเนาะจ้ะ ก็เขาเจ้าสิเอาอ่าจ้างแม่บ้านบริษัท มื้อนั้นฝ่ายบุคคลกับเอ่อแผนกบัญชีเอ่อนี่มาเพิ่นมาเว้ากับยายดาวเนาะจ้ะ เพิ่นมาเว้าเรื่องนี่ล่ะ แต่ว่าอยู่นำกันมาโดนเขาเจ้าสิมาเว้าเขาเจ้าก็ทำใจบ่ทันได้ได้เนาะสิมาเว้า เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็เปลี่ยนนายคนใหม่ เพิ่นก็อยากเปลี่ยนแปลงระบบ เมื่อยใจเด้พี่น้อง เพิ่นเข้ามาเว้าเรื่องว่าเอ่อพี่ดาวสิเฮ็ดจั่งใดต่อไป ในเมื่อพี่ถูกเลิกเลิกจ้างแล้วจั่งซี้เนาะพี่ก็เลยถามว่า แล้วเลิกจ้างพี่ มีอิหยังชดเชยให้เราบ่ค่าตกใจหรือค่าล่วงหน้าอิหยัง เงินส่วนต่างต่างที่พี่ดาวสมควรสิได้น่ะ มีบ่เพิ่นบอกว่ายายดาวบ่แม่นพนักงานของบริษัท บ่บ่ได้มีใบสัญญาบ่ได้กรอกใบสัญญาอิหยังทั้งสิ้น ก็เลยบ่ได้รับสิทธิ์ส่วนนั้น เพราะนับตั้งแต่มื้อยายดาวเข้ามาอยู่จากวันนั้นถึงวันนี้ก็สี่ปี สี่ปีกว่าแล้วเนาะสี่ปีแปดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนแล้วยายดาวก็สมควรที่สิได้รับประมาณสามปีสี่ปีถึงบ่ถึงหกปียายดาวก็สิได้รับ ส่วนชดเชยเป็นประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบวัน แต่เพิ่นบอกว่ายายดาวบ่แม่นพนักงานของบริษัท ก็เหมือนลูกจ้างประจำ ลูกจ้างประจำซื่อๆแต่บ่ได้ขึ้นของบริษัทก็คือคล้ายๆกับแบบซับหรือว่าพาร์ทไทม์อะพี่น้อง อืมยายดาวเข้าใจว่าจั่งซั้นนะ ตอนยายดาวไปสมัครก็มีแค่กรอกใบสมัครซื่อๆเออยายดาวก็ว่ามันคือง่ายแท้มันง่าย ตอนแรกนะเอะใจก็คงสิบ่มีหยังมันง่าย แต่เดี๋ยวบัดนี้เว้าไปเว้ามาเพิ่นบอกว่า ช่วงนั้นก็บ่รู้เนาะ ว่าเอ่อ เจ้าของเขามาเฮ็ดงานแล้วก็คือเจ้าของอ่ะก็เป็นพนักงาน ของบริษัท คือความคิดจ้ะความคิด เพราะยายดาวก็เฮ็ดงานมาก็บ่ได้ศึกษาเรื่องหม้องนี้เนาะ พอไปเฮ็ดอยู่หม้องอื่นเขาก็ ให้เราเฮ็ดงานไปตามหน้าที่แล้วก็มีประกันสังคมให้อิหยังจั่งซี้แต่มาอยู่พี้บ่มีประกันสังคมก็เลย ก็เลยถามเพิ่นตอนแรกแรกก็ถามเพิ่นว่าอ้าวเขาเขาไม่เขาไม่มีประกันสังคมให้พี่เหรอเพิ่นก็บอกว่า เขาไม่ทำพี่แต่ว่า เขาจะมีเป็นแบบเงินเสียภาษีแทน แต่ว่าถ้าของพี่ไปเสียภาษีเสร็จปุ๊บสิ้นปีมาพี่ก็ไปเอาเงินภาษีคืนได้ทุกปี อืม ก็ได้เออ เขาว่าจั่งใดก็ว่าไปตามกันเนาะก็บ่ได้เอะใจจ้ะ ก็ เฮ็ดไปก็ยายดาวก็เฮ็ดงานมาสี่ปีกว่าก็เสียภาษีทุก ทุกเดือน ก็ได้ภาษีคืนทุกทุกทุกเดือนแล้วอีกอย่างประกันสังคมเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดให้เรายายดาวก็เป็นคนยื่นประกันตนเอง มาตราสี่สิบจ้ะ เฮ็ดเอง เพิ่นว่าเกาหลี นายเกาหลีเพิ่นแบบว่า บ่อยากยุ่งบ่อยากวุ่นวี่วุ่นวาย จ้ะ เพิ่นก็ ขี้คร้านวุ่นวี่วุ่นวายเราส่วนมากก็ น้อยคนนะที่สิเป็นพนักงานของบริษัทอยู่นี่นะ บริษัทของเราที่อยู่นี่คือบริษัท G G I I R เอ่อ เอิ้นอิหยังกันล่ะ อันสื่อเกี่ยวกับโฆษณาอิหยังว่าสิ่งสิ่งสิ่งอิหยังดอกเราคือยายดาวบัดสิเว้าแท้ๆผัดลืมเด้บัดนี้ คือมันตกถ่องไปเบิดเลยตั้งใจว่าสิเว้าจั่งซั้นจั่งซี้มัน มันก็ลืม ทำเกี่ยวอันสื่อกับโฆษณาละ ตั้งแต่เปลี่ยนนายใหม่มาปีนี้นะตั้งแต่เริ่มปีใหม่มาเนี่ย เพิ่นเปลี่ยนนายใหม่มา ทุกคน บอกตรงๆเลยอยู่ยาก อยู่ยาก บ่เป็นหยังขนาด เกาหลีที่อยู่ร่วมงานกับเพิ่นก็ยังอยู่บ่ได้ คนไทยที่อยู่ก็โดน ก็โดนเว้าก็โดนว่า นั่งเฉยๆทำงานไม่มีประสิทธิภาพ หาคนที่มันดีกว่าคุณได้ไหม ถ้าเป็นเจ้า เขาเว้าให้คำนี้หมู่เจ้าสิมีหน้าอยู่บ่แล้วน้องๆคนที่เข้ามาทำงานน่ะทุกคนนิสัยดีทำงานดีนะแต่ว่าก็เหมือนกับว่า เขาไม่ชอบ เว้าง่ายๆพี่น้อง เพิ่นบ่มักขี้หน้าไผเพิ่นก็บ่เอาไว้ อืม ก็เหมือนกับยายดาวเนี่ย มันมีเรื่องมีราวกันหลายครั้งหลายคราแล้ว เออประเด็นหยังดาวก็บ่รู้ แล้วเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นมักจะไปเว้าเสมอคนเกาหลีอะกลุ่มเฉพาะคนเกาหลีอะพนักงานเกาหลีนะที่เป็นผู้หญิงอะเขาจะพูดเสมอว่า ฝ่ายบุคคลผู้จัดการฝ่ายบุคคลน่ะ เข้าข้างแม่บ้าน นู่นนี่มีแต่แม่บ้านฟังแต่แม่บ้านฝ่ายเดียวแม่บ้านไม่ได้ไปทำอะไรเลย อยู่ซื่อๆเขาก็พยายามแบบ จริงยายดาวเป็นคนเว้าตรง โวยวาย บางทีอะไรที่มันเหลือบ่ากว่าแรงเฮาเฮาก็ต้องเว้าแม่นบ่พี่น้อง เวลาเพิ่นกินเพิ่นใช้ห้องน้ำ แต่ละครั้งแต่ละคราวอะทั้งที่เฮามีใบเขียนไว้แล้วว่าเออรักษาความสะอาดช่วยกันหน่อยนะกรุณาทำนู่นทำนี่ทำนั่น เพิ่นก็ แอนตี้มาเลย ช่วงที่ยายดาวทำงานน่ะคือยายดาวต้องเดินเมื่อก่อน ย้อนความไป สมัยเก่าเนาะ เพิ่นสิให้ย่างยายดาวย่างแค่ เช้าเที่ยงแลงสามเวลา อืม แล้วช่วงนั้นมันเป็นคนพนักงานคนเก่าเก่าเก่าแล้วพนักงานเกาหลีคนเก่าเก่าเพิ่นรู้กฎเกณฑ์เพิ่นรู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นจั่งใด เออเพิ่นช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดแต่ตกมารุ่นนี้ รุ่นใหม่ใหม่พนักงานเกาหลีใหม่ใหม่เข้ามาหน้าตาสะสวยแต่ละคนนะแต่ การ ใช้ห้องน้ำหรือใช้ห้องครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ พวกนางทำตามใจฉันค่ะ ไม่ใช่อะไรเพราะว่าเขาได้นายใหม่ ก็บ่อยากเว้าพื้นดอกก็บ่อยากเว้านินทาดอกเนาะ ว่านายใหม่นี่เป็นจั่งใด นายใหม่เป็นคนที่แบบว่า เจอคนสวยไม่ได้ ต้องตาต้องใจค่ะ เหล่เหล่เลย ง่ายๆเหล่เลยพวกนาง แล้วก็ เอาง่ายๆหน้าหม้อ อืมหน้าหม้อ กินเที่ยวสนุกเฮฮา แล้วเข้ามาจัดการทุกสิ่งในออฟฟิศใหม่เบิดเลย จัดการวางระบบใหม่หมด ปลดพนักงานก็ ของเอ่อฝ่ายสื่อโฆษณา หลายๆฝ่าย ก็ถูกปลดออก แต่บ่คิดว่าสิมาฮอดตัวเจ้าของ แต่ก็ต้องทำใจนะพี่น้องยายดาวทำใจไว้แล้วล่ะ มันบ่ได้เกี่ยวกับเศรษฐกิจหรือว่าอิหยังเด้อจ้ะ เศรษฐกิจหรือว่าอิหยังนั่นมันบ่ได้เกี่ยวกันดอก เพราะว่าตั้งแต่ช่วงโควิดที่เข้ามาน่ะ บริษัทนี้นะก็ยังทำงานอยู่ตลอดแต่ว่า ช่วงที่มันมันระบาดหนักๆอ่ะคือให้พนักงานทำที่บ้านแต่ แต่ยายดาวก็ยังมาเฮ็ดงานเป็นประจำแค่มานั่งเบิ่ง ซื่อๆนั่งเฝ้าออฟฟิศซื่อๆ อืม อย่างว่าแหละ ในเมื่อเขา อยากให้เราไป เราก็ควรไป ส่วนต่างๆอิหยัง เราก็บ่ได้หลาย ก็ได้แค่ที่ว่าเขาไปช่วยเว้าให้ก็เท่านั้น เพราะว่า เพิ่นบอกว่ายายดาวนี่
พี่ดาวถึงพี่ดาวอะ
พี่ดาเหรอ อ้าวเมื่อกี้เดินเข้าไปข้างในนี่ ก็ยังว่าแหละผู้จัดการเพิ่นก็ไปเว้าให้เนาะเพราะว่าพี่ดาวอยู่นี่มาก็นานซอยงานเพิ่นเต็มที่ ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ หลายๆคนก็ทักแม้แต่ Messenger ที่เพิ่นมารับงานเพิ่นก็ทักอ้าวนี่เป็นแม่บ้านที่ทำทุกอย่างเลย ไปธนาคาร อ๋อ ไปสรรพากร เอ่อไปสตมต่อวีซงวีซ่ายกเลิกยกเลิกขอโทษค่ะยกเลิก work permit ให้เขา ทำธุระต่างๆเกี่ยวกับแบบพวกเอกสารอิหยัง ให้เขา ยายดาวเฮ็ดได้ทำได้ โดยที่ว่าน้องๆบ่ต้องออกจากออฟฟิศไปเลย นอกจากว่าพวกเขาจะไปคุยด้วยตัวเองเคลียร์ด้วยตัวเองพวกเขาถึงจะออกไปแต่สิ่งใดที่ยายดาวออกไปได้เขาก็ให้เฮ็ด อืม สี่ปีมานี้ทำให้ทุกอย่างค่ะ บางวันนี่ไปจนแบบ ไปจะเช้าจดค่ำสี่โมงแลงเข้าออฟฟิศ กลับมาออฟฟิศเละค่ะ เละ แล้วก็เจอแบบ complain มาแฮงเลย ว่าแม่บ้านบ่ดูแลความสะอาด ฉันจะดูได้ยังไงในเมื่อบางวันฉันก็ต้องออกไปทำงานข้างนอก ผู้จัดการก็บอกนะส่งเมลบอกทุกคนว่าเออแม่บ้านไม่อยู่ช่วยดูแลกันเอง เขาก็บ่เฮ็ดดอก เขาถือว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาเราต้องเบิ่งอ่ะคุณต้องเฮ็ดให้ได้อ่ะอืม อย่างว่าเนาะ เขาให้ออกเราก็ออกไปหางานใหม่อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้พี่น้อง แต่มันก็ใจหายอยู่แหละอยู่ๆเออคือมัน มาบอกเลิกจ้างปุ๊บปั๊บ แล้วฉันไปหางานที่ไหนทัน จะทำอย่างไรต่อไปนี้ แล้วหางานซุมื้อนี้นะพี่น้อง อายุระดับ ยายดาวเนี่ย เฒ่าแล้วสิไปเฮ็ดงานโรงงานก็บ่ได้ หรือสิไปเฮ็ดอันนู่นนี่ก็บ่ได้ ก็ได้แค่แม่บ้าน หรือ เลี้ยงหลานอยู่บ้านแหละ กับขายของขายของยายดาวอยากขายของแต่เราไม่มีทุนไง สี่สิบสามแล้วเนาะไปสมัครงานหม้องใดมันสิได้นอกจากแม่บ้านก็สิหาตระเวนหาสมัครงานนำหมู่นี่ล่ะใกล้ใกล้บ่ไกลบ่ใกล้บ่ไกลจากบ้านที่พักเจ้าของ ถ้าทำที่ไกลๆน่ะบางเทื่อมันบ่มีค่ารถ ขอบอกไว้ก่อนเลยเด้อพี่น้อง เวลาเราสิจนมันก็จนอีหลี แม้แต่เงินค่ารถไปเฮ็ดงานก็ยังบ่มี ประสบการณ์ตรงนี้ยายดาวพ้อประจำเมื่อสมัยก่อนน่ะเฮ็ดงานอยู่แถวหัวลำโพง เอ่อเย็บเสื้อผ้าน้องหมา มื้อสิบ่มีก็บ่มีอีหลีเดะค่ะงานซื่อๆเจ้านายโทรตามบ่มีค่ารถ ฉันให้เธอเบิกไปแล้วนี่เมื่อวานร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเฮ็ดหยังกินพี่น้อง อืม ที่ทำงานเก่าบ่อยากเว้าเรื่องเก่าเนาะเข้าเรื่องนี้ล่ะก็บ่มีหยังดอกยายดาวมาเว้าสู่ฟังซื่อๆนี่ล่ะ ประสบการณ์เพิ่งจะเคยเจอครั้งแรกเมื่อเราถูกเลิกจ้าง ต้องทำใจ หางานใหม่ ยอมรับ ว่าค่าชดเชยของเราก็บ่มีหยังเขาก็ให้แค่ค่าตกใจของเรางวดสุดท้ายเท่านั้นเองยายดาวก็สิเฮ็ดงานจากมื้อนี้จนไปฮอดมื้อวันที่สิบแปดวันศุกร์นี้แล้วหลังจากวันที่สิบแปดนั่นค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงว่ายายดาวนี่สิเฮ็ดอิหยังแล้วสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจ้ะช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีคลิปปานใดจักสิเฮ็ดคลิปหยังจั่งสิดังจั่งสิปังจั่งสิผ่านเนาะเฮ้ยคลิปคลิปนี้ยายดาวบ่ได้เอามาไลฟ์สดก็มาตัดต่อเอาเด้อจ้ะคลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะไผสิฮักไผสิซังก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ผู้ใดที่มากดติดตามหรือว่ามากดไลค์ให้ยายดาวก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ